สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับ Blues Today ครับ ในวันที่เป็นตลาดซื้อขาย deadline แล้วก็ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรียกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เวลามีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นจัดเต็มแน่สำหรับแฟนๆ เชลซี และก็คนที่ชอบในส่วนของตลาดซื้อขายวันสุดท้ายว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ยผมสรุปให้เลยนะครับ ก็เริ่มด้วยข่าวของโธมัส พาร์เตย์ครับ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเชลซีไม่สามารถปาดหน้าได้นะครับ อาร์เซนอลคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากันระยะยาวนะครับ แล้วก็เพิ่งเซ็นกันในช่วงประมาณสัก 6 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับแหมตัวผมก็ติดตามข่าวของโธมัส พาร์เตย์ว่าจะมีพลิกหรือเปล่า ตอนแรกมีข่าวว่าบินมาที่ลอนดอน แต่สุดท้ายก็เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลนะครับ ก็สลับขั้ว เป็นลูคัส ตอเรราเนี่ยย้ายไปอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดด้วยสัญญายืมตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คืออาร์เซนอลเนี่ยก็ปล่อยมาเตโอเกนดูซี่กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสไปให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินด้วยสัญญายืมตัวด้วยนะครับ ก็เท่ากับโธมัส พาร์เตที่ว่าเรามองจะเป็นนิวเอสเซียงคนต่อไปสุดท้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็ทางสโมสรเขาก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ส่วนดีลอื่นๆของเราที่ หลักๆเลยนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาในช่วง deadline เนี่ยก็คือรูเบน รอฟตัสชีครับสุดท้ายย้ายไปอยู่กับฟูแล่มด้วยสัญญายืมตัวนะครับ โดยที่ฟูแล่มเนี่ยนอกจากได้รอฟตัสชีแล้วก็ได้โจอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับกองหลังของ ทางฝั่งโอลิมปิกลียงมาเสริมเกมรับด้วยนะครับ ก็อีกหนึ่งรายที่ย้ายแน่ๆนะครับสำหรับตลาดซื้อขายก็คือรูเบน รอฟตัสชีกไปอยู่กับฟูแล่มอีกคนหนึ่งก็คือเตียมูเอบากาโยโก้นะครับ สุดท้ายได้ที่ลงนะครับแหมนึกว่าจะไม่ได้ปล่อยซะละตอนแรกมีข่าวกับเอซีมิลานแต่ว่ามิลานเนี่ยจะดึงด้วยสัญญาถาวรสู้ค่าตัวไม่ไหวครับแหมยื่นแค่ 18 ล้านเชลซีปฏิเสธ สุดท้ายก็ยังได้เล่นอิตาลีครับแต่กลายเป็นว่าไปอยู่ในอ้อมอกของเจเนโร กาตูโซที่ทีมนาโปลีครับเป็นสัญญายืมตัวแต่หลายๆสื่อทั้งทางโกแล้วก็ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่มี option ในการซื้อขาดนะครับเพราะฉะนั้นบากาโยโก้ไปด้วยสัญญายืมตัวอย่างเดียว หลังจากจบฤดูกาลถ้านาโปลีไม่ยื่นข้อเสนอเนี่ยก็จะต้องกลับมาอยู่กับทางเชลซีเหมือนเดิมนะครับนี่คืออีกคนที่ ย้ายออกไปนะครับก็กลาง 2 คนเลยครับลอฟทัชชีคนหนึ่งแล้วก็ทางด้านของบากาโยโก้อีกคนหนึ่งนะครับส่วนหลายๆคนสงสัยครับว่าตัวที่มีข่าวจะย้ายออกมีใครกันบ้างผมไปรวบรวมมาให้แล้วนะครับทางโกเนี่ยเขาบอกว่าเอเมอร์สัน พาเมรี่ มาโกส อลองโซนะครับรวมแม้กระทั่งอันโตนิโอ รูดิเกอร์ที่มีข่าวกับเอซีมิลานแล้วก็นาทีสุดท้ายเนี่ยมีข่าวว่าโรม่าทีมเก่าเนี่ยอยากจะได้ตัวไปสุดท้ายครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีลไม่ต่อเนื่องไม่มีการย้ายทีมนะครับเอเมอร์สัน พาเมรี่ที่มีข่าวกับยูเวนตุส ก็ดีลล่มครับสุดท้ายอยู่กับเชลซีต่อส่วนมาโกส อลองโซเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวเมื่อวานนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าอินเตอร์จะยืมตัวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงข่าวในช่วงท้ายเลยครับมีข่าว จากหลายๆสำนักนะครับรวมไปถึงฟาบริโซโรมาโน่ด้วยก็บอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยอยากได้ฟิคาโยโทโมริครับด้วยสัญญายืมตัวยื่นข้อเสนอมาในช่วง10นาทีสุดท้ายครับเชลซีใจแข็งไม่ยอมปล่อยครับสุดท้ายฟิคาโยโทโมริครับก็จะยังเป็นผู้เล่นของเชลซีต่อไปเท่ากับว่าตอนนี้เชลซีนะครับมีเซนเตอร์แบ็กอย่างเตียโกซิวานะครับเคิร์ตซูมาอันเดรสคริสเตนเซนฟิคาโยโทโมริแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์เชลซีมีเซนเตอร์ถึง5คนนะครับรูดิเกอร์สุดท้ายแล้วก็ยังอยู่กับทีมเชลซีต่อไปนะครับนอกจากที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยถือว่ายังน้อยนะครับเนี่ยไล่มาไม่ว่าจะเป็นอลองโซนะครับเอเมอร์สันนะฮะรูดิเกอร์นะครับฟิคาโยโทโมริที่ตอนแรกก็มีข่าวกับทั้งเอเวอร์ตันและก็แรนสุดท้ายไม่เกิดอะไรขึ้น คนอื่นๆกันบ้างครับที่หลายคนแทบจะนึกไม่ถึงแล้วด้วยซ้ำนั่นก็คือวิกเตอร์โมเสสครับในช่วงท้ายมีข่าวกับอินเตอร์มิลานครับข่าวบอกว่าอินเตอร์เนี่ยพอได้มัตเตโอเดเมียนจากปาม่าด้วยสัญญายืมตัวแล้วเนี่ยจะไปดึงตัววิกเตอร์โมเสสด้วยสัญญายืมตัวการเจรจาของทั้งสองทีมเนี่ยสุดท้ายตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าตกลงกันได้นะครับแต่ผมเข้าไปเช็คใน Twitter ของอินเตอร์มิลานและก็ Twitter ของทีมเรารวมไปถึงที่อื่นๆเนี่ยก็ยังเห็นวิกเตอร์โมเสสเนี่ยยังเป็นผู้เล่นเชลซีนะครับแล้วก็สื่อที่ ต่างประเทศก็ยังบอกว่าตอนนี้วิกเตอร์โมเสสยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับรวมไปถึงแดนนี่ดริงวอเตอร์แล้วก็บาบ้ารามันนะครับจนเขายังแซวว่าเฮ้ยคุณอย่าลืมผู้เล่น3คนนี้นะครับโมเสสดริงวอเตอร์แล้วก็บาบ้ารามันเนี่ยยังเป็นผู้เล่นของเชลซีในฤดูกาลนี้อยู่นะครับโอ้โหหลายคนบอกว่าสุดท้ายหาที่ลงไม่ได้นะฮะสำหรับดริงวอเตอร์บาบ้ารามันแล้วก็วิกเตอร์โมเสสนะครับพวกนี้นี่เป็นสัญญายืมตัวทั้งหมดแต่สุดท้ายก็ยังอยู่กับทีมต่อไปนะครับแบกรับค่าเหนื่อยกันไปนะฮะสำหรับเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนะอีกคนหนึ่ง ที่รอนะครับว่าจะเซ็นสัญญากันตอนไหนแล้วก็ตลาดปิดไปแล้วแต่ยังเงียบไม่เห็นนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะรอเปิดตัวหรือเปล่าอาจจะเซ็นกันแล้วก็ได้แต่ยังไม่ได้เปิดตัวนั่นก็คือมาแลงซาครับเมื่อวานที่ผมรายงานว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับปอร์โต้สุดท้ายแล้วเข้าไปเช็คใน Twitter ปอร์โต้ก็ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับถึงแม้ว่าฟาบริโซโรมาโนจะออกมายืนยันว่ามีการบรรลุข้อตกลงกันที่เรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัวแต่ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่ามาแลงซาย้ายไปชูเสื้อให้กับปอร์โต้ไม่แน่ว่าหลังจากผมอัดคลิปอาจจะมีการเปิดตัวก็ได้เพราะบางทีเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยเขามีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดตัวนะครับสรุปเชลซีนะครับผมสรุปให้เลยว่าเราได้ผู้เล่นใครมาบ้างและค่าตัวเท่าไหร่นะฮะเวลาใครถามนี่จะได้จำได้นะฮะก็เบนชิเวล50ล้านปอนด์ครับติโมไวเนอร์48ล้านปอนด์ ฮาคิมซีเอ็ก33ล้านปอนด์นะครับซาเวียเอบูยัมบ้ากองหลังดาวรุ่งของบาซ่าไม่มีค่าตัวนะครับมาแลงซาได้มาฟรีเทโกซิวาได้มาฟรีคายฮาวเวิร์ดครับ72ล้านปอนด์แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้22ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จเชลซีจ่ายไปประมาณ 125 ล้านปอนด์สำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือบทสรุปของการซื้อขายนะครับ ขณะที่ทีมอื่นๆกันบ้างนะฮะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับแมนยูนี่มาปิดดีลวันสุดท้ายนะครับเรียกว่าใช้มือบีบคอเรียกว่าทีมคู่ค้านะครับเพื่อจะได้ปล่อยราคาถูกๆเอดิสันคาวานี่ครับได้มาฟรีนะครับฟาคุนโดเปเลสเตรีปีกอุรุกวัยจากเพโนรัลนะครับอเล็กซ์เตเยสนะครับอามัดเตาเร่แต่แมนยูก็มาพลาดอุสมานเดเบเล่ในช่วงนาทีท้ายนะครับซึ่งเดเบเล่นี่ไม่ได้ซ้อมกับทีมด้วยรวมไปถึงจอร์ดอนซานโชก็พลาดตัวตามคาดจริงๆนะครับส่วนคริสมอลลิงก็ย้ายกลับไปอยู่กับโรม่าด้วยสัญญาถาวรค่าตัว 15 ล้านยูโรนะครับยื้อกันมา 3 เดือนสุดท้ายโรม่ายอมจ่ายนะครับ 15 ล้านยูโรส่วนข่าวอื่นก็มีเอเวอร์ตันคว้าตัวโรบินโอเซนครับนายทวารดีกรีทีมชาติสวีเดนของโรม่ามาด้วยสัญญายืมตัวนะครับก็มาแทนที่โจนัสโรเซลนายทวารมือ 2 นี่ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมือดีคนหนึ่งและเชื่อว่าเบียดกับจอร์แดนพิกฟอร์ดได้มันแน่ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะครับนั่นคือข่าวเช้าของแทมมี่อับราฮัมเบนชิเวลแล้วก็เจดอนซานโชนี่ฮะหลายคนถามซานโชไปไหนไม่อยู่ในปาร์ตี้ครับเขาบอกว่านักเตะทีมชาติอังกฤษ3คนไปงานปาร์ตี้วันเกิดของเทมมี่อับราฮัมในวัย 23 ปีปรากฏว่ามีภาพหลุดมาแล้วก็เป็นเจ้าเดิมเดอะซันจอมคุยเขี่ยนะครับเขาบอกว่าทำให้3คนนี้จะไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเวลส์ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับไปปาร์ตี้กันสนุกสนานแน่นอนครับอยู่ในมาตรการการกักตัวไปรวมกลุ่มจูบปากกันขนาดนั้นก็เรียบร้อยครับหลุดทีมชาติไปสำหรับเทมี่อับราฮัมเบนชิเวลแล้วก็จอร์ดอนซานโชแต่ว่าคนที่ติดเข้ามาครับปิดท้ายก็คือทางริสเจมนะฮะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ก็ไม่แปลกครับก็ไอ้พวกที่โดนหลุดออกไปนั่นแหละครับก็เลยทำให้ริสเจมเนี่ยติดทีมชาติชุดใหญ่ขึ้นมานะครับอ่ะนี่ก็เป็นสรุปตลาดซื้อขายนักเตะนะครับอยากจะถามเพื่อนๆว่าที่หลังจากผมสรุปไปแล้วเนี่ยพอใจกับดีลไหนมากที่สุดแล้วก็การปล่อยตัวรูเบน ลอฟตัสชีคทีมเวบากาโยโก้มีผลดีกับทีมอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็พยายามสรุปให้เร็วภายใน10นาทีเพื่อที่จะได้หลายคนไปทำงานหรือว่าไปเรียนเนี่ยจะได้ดูก่อนนะฮะแล้วก็จะได้เอาไปคุยกับเพื่อนๆได้นะครับช่วงนี้ครบถ้วนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ข่าวอาจจะซาซาไปบ้างเพราะว่าตลาดซื้อขายเงียบไปแล้วแต่ไม่แน่ก็รอดูดีลของมาแลงซาจะได้ย้ายหรือเปล่าครับช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ